แม่หนูกลับมาแล้ว
โดโดโด นั่นลูกสาวใครอันรำสวยนัด
โดโดลูกสาวประวันก็เลย
ลูกสาวฉันลูกสาวฉัน น้ำข้าวน้ำข้าวลูก
ค่ะแม่
น้ำข้าวแม่ไม่ลูกวันนี้แม่ทำกับข้าวมาให้ ลองชิมแล่ตะนุ้ย
ดีอะไรนี่ทำอะไรมามิ้นกับมิ้นเอาไปเลยน้ำข้าวอายคน
น้ำข้าวเป็นอะไรมาแล้วเห็นทำหน้าไม่ดี
แม่เลยวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวอะไรมา มิ้นกับมิ้นอยู่เหมือนขี้หวาน
ขี้ปลาเคี่ยวกลิ่นหอมลอยมา ล่องลอยฟ้าถึงบ้านแสนสุขสันต์ แม่กับลูกจับปลา มาด้วยกัน ตลอดวันแล้วมามัก ล กับเกลือ ซอยหัวไกลใส่หัวใจเพิ่มความหอม ขี้มิ้นปลอมเอามาทิ้งยิ่งหอมเลือ พริกไทยสดหอมเทียมลงครกเกลือ อีกใบกรูดใส่เจือทิ้งลงไป เคี่ยวขี้ปลาจนปรุงปรุงรสชาติ อย่าให้ขาดเค็มเผ็ดแล้วตักใส่ สาวข้าวร้อนผูปักนอรอยว่าใคร ลูกทุกใจแม่ยัง จำได้ดี
แม่ แม่ แม่เป็นอะไร
จ้ะแม่แค่คิดถึงยายของลูกเฉยๆ มา มากินข้าวกันดีกว่า
แม่คะ แม่รู้ไหมหนูชอบอะไรที่สุด
อะไรเหรอจ๊ะลูก ไหนบอกแม่มาสิ
นี่ไง ลูกชอบอันนี้ที่สุดเลย
ลูกอายใครหรือเปล่าที่แม่ทำกับข้าวไปให้กินที่โรงเรียน
ไม่อายหรอกค่ะแม่ ถ้าใครได้ชิมฝีมือแม่ก็ต้องติดใจ ขนาดเพื่อนลูกยังบอกว่าลอย ลอยได้แรงอกเลย
จริงเหรอลูกแม่ดีใจจัง แม่ทำกับข้าวอร่อยเท่านี้ ยายของลูกทำกับข้าวอร่อยเท่าฟ้าเลยนะ เอาลูกเอากินเยอะๆนะ
กินอะไรกัน ให้พ่อกินด้วยสิ ไหนไหนไหน วันนี้มีอะไรบ้าง
ไม่มีของพ่อหรอกค่ะ ตรงนี้มีแต่ของหนู แม่กิน
สักวันหนึ่งหนูจะทำให้ขี้ปลาเคี่ยวดังไประดับโลกให้ได้เลย